สวัสดีผู้รอดชีวิต ปีนี้เราได้แบนผู้เล่นไปมากกว่า หนึ่งแสน รายต่อวัน และเรายังได้เปิดตัวระบบใหม่ที่ใช้ป้องกันแฮ็กจากการดัดแปลงไฟล์เกม เพื่อฉวยเอาความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ระบบต่อต้านการแฮ็กของเราคงไม่อาจสมบูรณ์ได้หากปราศจากการมีส่วนร่วมของพวกคุณ เมื่อได้รับรายงานจากพวกคุณเข้ามา เราจะวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลในรายงาน เพื่อตรวจจับความผิดปกติ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะมีคนโกงถูกแบน ห้าหมื่น รายต่อวัน ทีมงานจึงอยากขอบคุณและขอเชิญชวนให้สนับสนุนกันต่อไป เพื่อร่วมกันทำให้เกิดชุมชนการเล่นเกมที่เป็นธรรม นอกจากนี้ เราขอเตือนผู้เล่นทั้งหลายที่เล่นเกมกับเหล่าแฮกเกอร์นั้น ไม่เพียงทำให้ชุมชนในการเล่นเกมแย่ลง แต่ยังจะทำให้บัญชีของคุณถูกลงโทษด้วย โดยในแต่ละสัปดาห์นั้นมีมากกว่า เจ็ดพัน บัญชีที่ถูกรีเซ็ตอันดับ เนื่องจากจงใจร่วมทีมกับแฮกเกอร์ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด การต่อสู้กับแฮกเกอร์นั้นเป็นความสำคัญอันดับสูงสุดของเราเสมอ โดยเราจะทำหน้าที่ต่อต้านการแฮกนี้ต่อไป รวมทั้งการนำประสบการณ์การเล่นที่ดีที่สุดมาให้ผู้เล่นของเราทุกคน